เรื่องราวของเกิร์ลกรุ๊ปในตำนานอย่าง ทู เอนี วัน และอดีตต้นสังกัด วาย จี Entertainment กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งเมื่อ ซี แอล หัวหน้าคนเก่งได้สัมภาษณ์กับทาง เอ พี Entertainment โดยในการสัมภาษณ์นักข่าวได้กล่าวถึง ซี แอล กับมินจี สมาชิกน้องเล็กเคยเผยเมื่อนานมาแล้วว่าเธอรู้ว่า ทู เอนี วัน จะถูกยุบวงผ่านทางสื่อโดยไม่รับการชี้แจงจากทางค่าย ซึ่ง ซี แอล ก็ตอบพร้อมกับหัวเราะว่าเธอเองก็เช่นกัน ฉันอยู่ในงานดินเนอร์วันขอบคุณพระเจ้า และโทรศัพท์ของฉันก็แทบจะระเบิดสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับฉัน ล่าสุดนะคะ อีจินโฮ ยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ชื่อดังได้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับการยุบวง ทู เอนี วัน ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก ว่า ในตอนแรกมินจีได้จากวงและสังกัดไป และสมาชิกที่เหลืออีก สาม คนอย่าง ซี แอล พักบอลและซันราร่าก็ยังมีแผนทำงานต่อในฐานะ ทู เอนี วัน แต่สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกทั้งหมดถึงแม้ว่าพวกเธอจะเสร็จสิ้นการอัดเสียงสำหรับอัลบั้มใหม่แล้วก็ตาม โดยอีจินโฮได้กล่าวว่าเหตุผลที่ วาย จี ตัดสินใจเช่นนั้นเป็นเพราะว่าพวกเขาพบกับความยากลำบากในการควบคุมหนึ่งในสมาชิกของวง มีสมาชิกคนหนึ่งที่มีปัญหาในการตัดสินใจ สมาชิกคนนั้นเขียนจดหมายด้วยลายมือถึงปาหยาง ซึ่งก็เป็น ซี อี โอ ของ วาย จี ในตอนนั้นว่าเธอตั้งใจจะโฟกัสกับการโปรโมทแต่กลับไม่สามารถรักษาคำพูดได้ นอกจากนั้นเขายังเผยต่ออีกว่าการเดบิวต์ของวง Blackpink ก็ถูกเลื่อนขึ้นมาให้เร็วกว่าเดิมสืบเนื่องจากการยุบวง ทู เอนี วัน ซึ่งทาง วาย จี Entertainment รวมไปถึงอดีตสมาชิกวง ทู เอนี วัน ทั้ง สี่ คนก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อรายงานข่าวครั้งนี้นะคะ